สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตามวัยนะคะ เนื้อหาที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือเรื่องของผิวหนังนะคะ เวลาเราอายุมากขึ้นนะคะ ผิวหนังของเราเนี่ยเป็นตัวฟ้องเลยนะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ อะไรบ้างคะที่มันทำให้เปลี่ยนแปลง นะคะ เราเจอว่าอันที่หนึ่งบ้านเรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามผิวของเรานะคะ ตั้งแต่บ้านเราพ่อแม่เราให้เรามาที่เราเรียกว่ากรรมพันธุ์นะคะ เป็นลักษณะผิวที่แก่เร็วนะคะ เสื่อมเร็วนะคะ มีลักษณะเป็นรอยต่างๆได้รวดเร็วกว่าพวกนี้ค่ะ มันก็จะเป็นที่มาที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเสื่อมตามวัยมากกว่า พวกนี้เกิดกระบวนการอะไรบ้างคะ เกิดขึ้นจากอันที่หนึ่งตัวอายุอานามรวมไปถึงกรรมพันธุ์ที่เราได้มาจะทำให้เซลล์ต่างๆแบ่งตัวช้า รวมไปถึงการซ่อมแซมเซลล์ที่มันเสื่อมไปเนี่ยช้าลงด้วย บางเซลล์เนี่ยไม่สามารถได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงในร่างกายของคนเราแต่ละคนโดยเฉพาะเรื่องกรรมพันธุ์นี่มีความสำคัญนะคะ มันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการสร้างสารต่างๆนะคะ รวมไปถึงการทำลายสารที่มีรวมกับออกซิเจนเยอะๆที่เราเรียกว่าอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะ พวกนี้ค่ะจะมีความสามารถแตกต่างกัน เลยทำให้คนแต่ละคนเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีความเสื่อมเนี่ยแตกต่างกันด้วย อันนี้คืออยู่ในตัวเราเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูที่ปัจจัยภายนอก ใครบ้างเอ่ยที่ไปสัมผัสแสงแดดเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็น UVA UVB ตัวพวกนี้ค่ะ ล้วนแล้วแต่มาทำลายผิวหนังของเราทั้งสิ้น เซลล์ผิวหนังเจอพวกนี้แย่แล้วนะคะ ยังไปเจอสารเคมีอีก สารเคมีมาจากไหนคะ มาจากทุกอย่างที่สัมผัสตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการล้างมือบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำนะคะ ด้วยลักษณะของสบู่ที่ไม่ใช่ถนอมผิว หรือว่ามีแอลกอฮอล์ผสมในแม้กระทั่ง โลชั่นที่เราใช้อยู่ที่มันมีกลิ่นหอมมากๆ แล้วมันมีลักษณะของแอลกอฮอล์ที่จะทำให้เกิดการแห้งเกินการระคายเคือง รวมไปถึงมลภาวะทั้งหลายนะคะ และสำคัญไปกว่านั้นค่ะ การบาดเจ็บ การมีจุลชีพนะคะ ที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตที่ทำให้ผิวหนังเราบาดเจ็บมีปัญหาเหล่านี้ค่ะ ล้วนแล้วแต่ทำให้ผิวหนังเราเสื่อมลงกว่าที่ควรนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นดูว่าถ้าเมื่อไรก็ตามผู้สูงอายุในความดูแลของเรามีความเสื่อมในของลักษณะผิวหนังที่เป็นปกติกับผิดปกติเนี่ยแตกต่างกันตรงไหนนะคะ เราจะได้เฝ้าระวังและดูแลได้ถูกต้อง อันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือผิวหนังที่เหี่ยวลง เพราะว่าอะไรคะ อันที่หนึ่งคอลลาเจนน้อยลง อันที่สองปริมาณน้ำในร่างกายน้อยนะคะ ตัวที่ไปสร้างกระบวนท่าหน้าตาแบบนี้เรา จัดการกับมันไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยภายนอกก็คือพวกแสงแดดนะคะ เราต้องทาครีมกันแดดนะคะที่ SPF ไม่ต่ำกว่า 30 นะคะแล้วตัวที่เป็นตัวเสริมให้อนุมูลอิสระในร่างกายเราเยอะก็คือบุหรี่นะคะรวมไปถึงควันบุหรี่ด้วยแล้วก็มลภาวะทั้งหลายหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้กระบวนการในการลดการสร้างคอลลาเจนหรือการทำลายคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินทั้งหลายที่เป็นองค์ประกอบของ basement membrane ของเซลล์ทั้งหลายเนี่ยมันชะลอลงได้นะคะ ประเด็นต่อไปในเรื่องของผิวหนังที่มีการเปลี่ยนแปลงตามวัยก็คือปริมาณลักษณะของคอลลาเจนกับอีลาสตินที่น้อยนะคะก็จะทำให้ผิวหนังบางลงนะคะยืดหยุ่นน้อยลงและที่สำคัญไปกว่านั้นผิวเนี่ยมันจะเปราะเนี่ยค่ะดูผิวของผู้สูงอายุในรูปสิคะ แตะแรงๆเนี่ยมีโอกาสแตกได้นะคะพวกนี้ค่ะเวลาเป็นแผลเนี่ยก็จะหายช้านะคะอายุมากขึ้นพวกนี้มันจะตามมาเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ ตัวไหนที่เราต้องดูแลทุกวันคะเรื่องอาบน้ำค่ะอย่าอาบน้ำบ่อยจนเกินไปค่ะอาบน้ำในผู้สูงอายุอาบวันละครั้งก็พอค่ะแล้วก็อย่าแช่น้ำค่ะอาบน้ำต้องอาบเบามือนะคะน้ำที่ร้อนเกินไปน้ำที่เราใช้เนี่ยนะคะน้ำธรรมดาเนี่ยดีที่สุดแล้วก็อย่าถูแรงอย่าถูนานนะคะค่อยๆถูเบาๆนะคะใช้ผ้าที่นุ่มๆสำคัญไปกว่านั้นค่ะสบู่ที่มันมีกลิ่นหอมมากๆเนี่ยมันมักจะมีแอลกอฮอล์เป็นตัวที่มีเป็นองค์ประกอบนะคะใช้สบู่เด็กค่ะผู้สูงอายุที่ผิวบางมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแห้งด้วยที่เราจะอธิบายต่อไปบางท่านเนี่ยไม่ใช้สบู่เลยด้วยซ้ำไปนะคะนานๆทีเราก็จะเริ่มต้นใช้สักทีหนึ่งสำคัญตรงนั้นค่ะอย่าใช้น้ำร้อน นะคะพวกนี้ค่ะมันจะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้ผิวหนังเสียหายได้นะคะ เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยแอบมายุ่งกับเขานิดนึงแล้วผิวแห้งแล้วก็คันเพราะอะไรคะต่อมไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังที่เราชอบรู้สึกว่ามันทำให้เราหน้ามันไม่สวยแล้วเป็นสิวไม่เลยค่ะรูขุมขนผู้สูงอายุกว้างขึ้นแต่ต่อมไขมันเนี่ยทำหน้าที่ลดลงเพราะฉะนั้นผิวหนังของท่านนะคะเห็นไหมคะเป็นรอยแตกระแหงแล้วก็เป็นขุยนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้พออาบน้ำเสร็จเช็ดตัวแห้งแล้วก็ต้องทาโลชั่นทันทีเพื่อป้องกันการระเหยของน้ำนะคะโลชั่นทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะคะของคุณแม่เวลาใช้เนี่ยขอบอกนะคะโลชั่นธรรมดาของเราไม่ได้ต้องไปซื้อโลชั่นสำหรับผู้สูงอายุ นะคะแล้วที่เวลาที่แม่คันปั๊บแม่ก็บอกจะอาบน้ำต้องอธิบายให้ฟังเลยว่าตอนนี้มันผิวมันแห้ง ต้องเลี่ยงการอาบน้ำบ่อย แล้วก็ไม่ใช่อาบน้ำอุ่นด้วยนะคะแม่ชอบบอกว่าจะประหยัดอะไรนักหนาเราบอกว่าเพราะผิวแม่แห้งมากนะคะ เปิดน้ำอุ่นก็ต้องเปิดน้อยๆเราก็บอกเราไม่ได้ประหยัดนะแม่แต่เรามีปัญหา นะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คืออะไรคะ เราต้องเช็คด้วยคนที่ผิวแห้งหน้าตาประมาณแบบนี้บางทีมันมีโรคซ่อนอยู่เช่นพวกไฮโปไทรอยด์นะคะไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยเกินไปและที่สำคัญก็คือบางทีเนี่ยสบู่ที่ใช้นะคะยาสระผมด้วยแหละบางทีแค่ลงมาเนี่ยก็จะมีปัญหาละนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องสังเกตด้วยนะคะว่าเราเปลี่ยนผลิตภัณฑ์หรือเปล่าถึงได้มีลักษณะแห้งเป็นขุยแบบนี้นะคะดูแลดีๆค่ะเพราะว่าตัวพวกนี้เวลาที่มันมีแผลเกิดขึ้นนะคะพวกนี้ค่ะก็จะเป็นที่ทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ ไขมันใต้ผิวหนังน้อยลงค่ะไขมันใต้ผิวหนังน้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคะความที่เป็นฉนวนที่จะทำให้เราทนร้อนทนหนาวเนี่ยน้อยลงต่อมเหงื่อที่ทำในหน้าที่ในการระบายความร้อนก็น้อยลงแล้วก็ทำหน้าที่น้อยลงสิ่งที่ตามมาก็คือริ้วรอยต่างๆก็จะ เห็นง่ายขึ้นนะคะความสามารถในการเก็บการระบายความร้อนก็ไม่ดีเท่ากับคนวัยผู้ใหญ่ ตอนนี้ค่ะต้องมาเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับอากาศนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ พ่อแม่เป็นคนห่มผ้าให้เราเพราะเราชอบดิ้นเอาผ้าห่มออกใช่ไหมคะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วค่ะที่เราต้องห่มผ้าให้โดยเฉพาะตอนช่วงเช้าอะค่ะเช้ามืดเลยค่ะอากาศมันจะลดลงนะคะเราก็อย่าลืมว่าต้องห่มผ้านะคะเสื้อผ้าที่สวมในห้องนอนนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นห้องแอร์นะคะก็จะต้องเหมาะสมนะคะหลีกเลี่ยงเลยนะคะการที่มีห้องแอร์แล้วเราไม่เอาน้ำภาชนะที่ใส่น้ำที่บ้านเนี่ยจะต้องมีตุ่มดินนะคะเนื่องจากเราเป็นคนที่ปากเกร็ดนะคะเราก็จะมีตุ่มดินไปวางอยู่ทำให้น้ำระเหยออกมาน้ำที่อยู่ในตุ่มเนี่ยพอมันระเหยออกมาก็จะทำให้ห้องที่คุณแม่นอนเนี่ยค่ะมันมีความชุ่มชื้นพอเหมาะนะคะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วผิวที่แห้งแบบนี้นะคะเวลาเราทาโลชั่นอย่างเดียวเนี่ยก็เป็นการช่วยณตรงตำแหน่งแต่พออากาศมันแห้งมากเกินไปเนื่องจากท่านต้องอยู่ในห้องแอร์เราก็ต้องมีวิธีการดูแลด้วยนะคะ อากาศร้อนไปอากาศเย็นไปนะคะไม่เป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะเพราะไขมันใต้ผิวหนังของท่านน้อยลงนะคะพวกนี้ก็ต้องดูแลนะคะเวลาเราดูแลสิ่งแวดล้อมดีๆท่านสุขสบายท่านก็ไม่เจ็บป่วยและท่านก็ไม่หงุดหงิดนะคะคนที่อยู่ด้วยก็มีความสุขค่ะ ผิวแพ้ง่ายนะคะผิวบางเนี่ยเวลาสัมผัสสารเคมีหรือแม้กระทั่งสารอาหารบางอย่างที่กินเข้าไปท่านก็จะแพ้ง่ายให้สังเกตหาอะไรเป็นสาเหตุแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ พาไปหาคุณหมอนะคะก็คงจะได้รับคำแนะนำหน้าตาแบบนี้หาสาเหตุแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะมองเห็นไหมคะมันจะมีจุดมันจะมีผื่นนะคะหน้าตาประมาณแบบนี้จะทำให้ไม่สุขสบายไม่สุขสบายท่านผู้ดูแลก็เดือดร้อนนะคะเพราะฉะนั้นดูแลให้มันถูกๆไปเลยชีวิตเราก็จะค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ใช้ได้นะคะ ตอนนี้มาดูต่อค่ะอีกประเด็นหนึ่งเลยที่เราจะเริ่มต้นดูก็คือว่าผิวที่เคยเรียบๆเนียนๆเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยค่ะมันจะมีการรวมตัวของเม็ดสีนะคะจะทำให้บางที่มันมีลักษณะเป็นสีเข้มบางที่ก็เป็นสีจางลงนะคะหน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะที่เราเรียกว่ากระแดด หน้าตาแบบนี้เป็นจุดสีน้ำตาลกระจายไปตามผิวเป็นจุดแล้วดูนะคะ เน้นเรื่องของกระบวนท่าในการสังเกตว่าเจ้าจุดที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันต้องค่อยเป็นค่อยไป ต่อจากนั้นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะทำให้เกิดเราจะต้องแก้ด้วยการสวมเสื้อผ้าแขนยาวนะคะ ตอนนี้ค่ะ ปรากฏว่าอาจารย์ท่านหนึ่งเวลาเจอกันทีไรใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงขายาว มาเจออาจารย์กุ้งทำไมเธอใส่เสื้อคอกว้างแบบนี้เธอไม่กลัวกระแดดเลยเหรอ เราก็นึก สอนเองนะคะ เนี่ยท่านปิดมิดชิดทั้งมือทั้งขาเต็มไปหมดเลย ทั้งลมกับแดดค่ะ ทั้งลมกับแดดนะคะ ตรงส่วนนี้ แต่ห้ามลืมนะคะ สังเกตด้วยนะคะ ว่ามันเพิ่มขนาดเร็วหรือเปล่านะคะ ถ้ามันเพิ่มขนาดเร็วต้องไปพบคุณหมอนะคะ เพราะว่ากระแดดมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่ถ้าถามถึงนะคะ สิ่งที่เราต้องดูต่อไปก็คือตัวนี้ค่ะ มันไม่ได้เรียบๆนะคะ มันออกมาเป็นก้อนเนื้อนูนขึ้นมา พวกนี้จะมีลักษณะกลมๆหรือรีๆสีเข้มกว่า เพราะมันเป็น hyperpigment นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะว่า หลบแดดหลบลมนะคะ ก็แขนเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว พวกนี้ถ้ามันสร้างปัญหามาก เพราะมันเกี่ยวข้องกับอวัยวะบางที่ที่มันเห็นชัด รวมไปถึงมันไปชนตลอดเวลาทำให้เจ็บนะคะก็ไปพบแพทย์นะคะ เขาก็จะมีใช้วิธีการจี้เย็นหรือการใช้เลเซอร์นะคะ หน้าตาประมาณแบบนี้ก็อย่าลืมขอหมอว่าให้ตรวจชิ้นเนื้อไปด้วยนะคะ จ่ายตังค์ก็อีกนิดเดียวค่ะนะคะ บางคนก็สามารถจะอยู่ในสิทธิ์ที่เบิกได้ด้วย แล้วแต่สังกัดนะคะ เราก็จะดูลักษณะการเติบโตพวกนี้นะคะ แล้วก็ดูชนิดของเซลล์เราก็จะสบายใจ อันนี้เป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงตามอายุนะคะ ซึ่งเป็นค่าปกติ อันนี้ขอพูดเลยไปนิดหนึ่งค่ะ มองเห็นไหมคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ คือมะเร็งผิวหนังค่ะ นะคะ มันจะพบได้ทั้งหนังชั้นบนสุดที่เราเรียกว่าหนังกำพร้าค่ะ แล้วก็ลึกลงไปด้วย แม้กระทั่งตัวของเม็ดสีเองนะคะ ในผู้สูงอายุก็จะมีอุบัติการสูงกว่าคนวัยผู้ใหญ่ พวกนี้ค่ะ มันจะเป็นมากจากการที่ไปสัมผัสแดดนะคะ โดยเฉพาะแดดที่มาตอนหลัง 8 โมงถึงบ่าย 3 พวกนี้ค่ะ จะมีรังสี UV เยอะมากเลยนะคะ นอกจากการสวมเสื้อแขนยาว สวมแว่นกันแดดใช้ร่มแล้วเนี่ยนะคะ อีกอันนึงที่เป็นสาเหตุเลยงานวิจัย support มากเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการสัมผัสบุหรี่หรือการสูบบุหรี่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาการดูแลหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ อายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่เราดูแลผิวให้มันมีคุณภาพไม่เกิดบาดแผลนะคะ ไม่มีอาการคันที่จะทำให้คนดูแลก็มีความทุกข์คนที่เป็นผู้สูงอายุก็หาความสุขไม่ได้อย่างเดียว เราต้อง ประเมินแล้วก็หาด้วยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เกิดความผิดปกติหรือเกิดโรคต่างๆแล้วเราก็ไปหาคุณหมอตั้งแต่เนิ่นๆมะเร็งที่ผิวหนังรักษาหายได้นะคะเป็นมะเร็งที่มีประสิทธิภาพในการรักษาสูงมากนะคะกระบวนการการรักษาไม่ทำให้เกิดการแพ้มากมายนะคะเป็นโรคที่เป็นแล้วนะคะก็สามารถรักษาหายได้ถ้าไปในช่วงเวลาอันเหมาะสม นะคะคือไปตั้งแต่เนิ่นๆไปตั้งแต่เริ่มเป็นนะคะ คงต้องอธิบายค่ะว่าผิวหนังเป็นอะไรที่เราเจอเป็นอันแรกนะคะผิวหนังเป็นอะไรที่ป้องกันเราจากสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ภายนอกต้องดูแลเขาดีๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่อยากได้คือการประเมินพวกเราด้วยการกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกดแชร์ให้กับคนที่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้นะคะกดแชร์ให้กับบางคนที่ชอบเถียงจังเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ต้อง อาบน้ำร้อนเราต้องอาบน้ำร้อนนะเพราะว่าเราจะทำให้เราอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงเยอะตอนนี้ต้องเปลี่ยนความเชื่อนะคะ ไขมัน ที่ออกมาที่ผิวหนังเราไม่เยอะค่ะ ไม่งั้นถ้าอายุเยอะแล้วอาบน้ำอุ่นตลอดเวลานะคะต้องเปลี่ยนวิธีการคิดแชร์ให้ไปเลยค่ะแล้วกดติดตามเรานะคะเราจะมีเรื่องเกี่ยวกับการดูแลและการแจกแจงแยกแยะระหว่างความปกติกับความผิดปกติในเรื่องของผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพของผิวหนังดีนะคะสวัสดีค่ะ